สวัสดีครับ ก็ต่อมาจะเป็น part การฟังใน第四部分คือในส่วนที่4นะครับ ในส่วนที่4เนี่ย ก็จะเป็นการเล่าเรื่องก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีคำถามมา ถามนะครับ ในตอนท้ายแล้วก็ให้เราเลือกตอบนะครับ ฉะนั้นเราต้องฟังที่เขาเล่าเรื่องแล้วก็ฟังคำถามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มฟังโจทย์ก่อนนะครับว่าเขาให้คำสั่งอย่างไรบ้าง
第四部分，一共5个题，每题听2次。
มี5ข้อนะครับ แล้วก็ทุกข้อเนี่ยเขาจะพูดให้เราฟัง2รอบ
例如，
ตัวอย่างครับ
下午我去商店，我想买一些水果。
他下午去哪里？
เนี่ยครับ แล้วเขาก็จะเล่าเรื่องมาก่อนว่า下午我去商店我想买一些水果แล้วก็จะมีเสียงผู้หญิงถามมาว่า他下午去哪里นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ แต่หมายถึงว่าเมื่อเขาเล่าเสร็จเนี่ย ก็จะมีคำถามมาแล้วเราก็ตอบไปนะครับว่า เขาตอบคำถามตามนั้นนะครับ ครับ มาเริ่มกันที่ข้อ16ครับ
下午我去商店，我想买一些。现在开始第16题。16。
明天是2月25日，星期三。
明天是星期几？16。明天是2月25日，星期三。明天是星期几？
ครับผมในโจทย์เนี่ยเขาเล่ามาว่า明天是2月25日星期三明天是2月25日星期三แล้วเขาก็ถามว่า明天是星期几คือพรุ่งนี้เป็นวันอะไรนะครับ ในโจทย์เนี่ยเขาก็บอกมาว่าพรุ่งนี้เนี่ย เขาถาม星期ใช่ไหมครับ แล้วก็โจทย์คำตอบก็ตอบว่า星期เราก็ เขาในโจทย์เนี่ยเขาพูดว่า星期三ครับ ซึ่ง มันตรงถามตรงๆตอบตรงๆเลยครับ นี้เราก็ ติ๊กได้เลยว่าเป็นข้อ B ครับผม ข้อที่17ครับผม
17。
我会说汉语。我能写一些汉字。
他会什么？17。我会说汉语，我能写一些汉字。他会什么？
โจทย์บอกว่า我会说汉语我能写一些汉字แล้วเขาก็ถามว่า他会什么โจทย์บอกว่าฉันสามารถพูดภาษาจีนได้นะครับแล้วก็สามารถเขียนตัวอักษรจีนได้นิดหน่อยแล้วก็มาดูครับในตัวเลือกเนี่ยในตัวเลือกมีไคเชอร์ไคเชอร์คือขับรถจั่วฟั่นจั่วฟั่นคือทำกับข้าวแล้วก็ชัวฮั่นหยู่ชัวฮั่นหยู่นะครับคือพูดภาษาจีนแล้วคำถามเขาเนี่ยถามว่าผู้ชายเขาคนนี้เนี่ยมีความสามารถอะไรหุย什么แล้วเขาบอกว่าพูดจีนได้ก็ตอบเลยครับว่าชัวฮั่นหยู่ครับผมก็เหมือนเดิมครับระดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นการถามตรงๆแล้วก็ตอบตรงๆครับต่อมาครับข้อที่18
18。
下个月，我和王老师去北京。
他和谁去北京？18。下个月，我和王老师去北京。他和谁去北京？
ครับข้อที่18โจทย์บอกว่า下个月我和王老师去北京下个月我和王老师去北京แล้วโจทย์เนี่ยก็เขาถามว่า他和谁去北京 keyword เนี่ยสำคัญตรงที่ว่าเขาเนี่ยไปกับใครครับแล้วโจทย์เขาบอกมาว่า我和王老师ฉันกับเหล่าซือหวางนะครับก็คือคุณครูหวางเนี่ยแล้วตัวเลือกก็จะมีตัวเลือกมาว่าเป็นเหล่าซือมาม่าเผิงโหยก็คือคุณครูหรือว่าแม่หรือว่าเพื่อนในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าไปกับคุณหวังเหล่าซือนะครับฉะนั้นเราก็ตอบข้อ A ครับผมข้อนี้มาดูที่ข้อ19ต่อเลยครับ
19。
我有一个女儿，今年4岁了。
女儿几岁了？19。我有一个女儿，今年4岁了。女儿几岁了？
ครับข้อ 19 โจทย์บอกว่า我有一个女儿今年4岁了。我有一个女儿今年4岁了แล้วก็ถามว่าคำถาม女儿几岁了มาดู คำแปลก่อนนะครับ我有一个女儿ฉัน มีลูกสาวอยู่หนึ่งคนนะครับ今年4岁了今年คือปีนี้แล้วก็ซื่อซุยก็คือ4ขวบแล้วนะครับมีอายุ4ขวบแล้วแล้วคำถามเขาถามว่า女儿几岁了ลูกเขาเนี่ย มีอายุเท่าไหร่แล้วนะครับในโจทย์มี4มี7มี10นะครับ ก็ตามนั้นเลยครับต้องตอบซื่อซุยอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาบอกมาอย่างนั้น ก็ตอบไปเลยครับตอบ A ซื่อซุย ต่อมาข้อสุดท้ายใน part 听力แล้วครับผม จบ part นี้ไปก็จะขึ้น part 阅读หรือการอ่านแล้วครับ ข้อที่20ครับ
20。
昨天下雨了，很冷。
昨天天气怎么样？20。昨天下雨了，很冷。昨天天气怎么样？
โจทย์บอกมาว่า昨天下雨了很冷昨天下雨了很冷แปลว่าเมื่อวานเนี่ยฝนตกนะครับ昨天คือเมื่อวาน下雨了ฝนตก很冷หนาวมากๆเลยนะฮะ很แล้วก็冷คำถามคือ昨天天气怎么样คำว่า怎么样เนี่ยจะใช้กับ ถ้าถามนี้นะครับจะแบบถามสภาพว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เขาก็เลยถามว่า昨天天气คือสภาพอากาศเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วในตัวเลือกนะครับก็มี很好很热很冷很好คืออากาศดีนะครับ อากาศดีมากๆเลย แล้วก็很热ก็คือร้อนมากๆ แล้วก็很冷ในโจทย์เขาบอกว่า昨天下雨了很冷所以นะ เราก็เลยจะต้องตอบว่า很冷ครับ ตอบข้อ C ข้อนี้ ฝนตกก็เลยหนาวนะ ครับผมก็ในส่วนของ การฟังใน HSK 1 ก็จะหมดเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ